สวัสดีครับ ผมชื่อน้องภาคภูมิ ผมเป็นเด็กสดใสอารมณ์ดี ไม่ค่อยร้องไห้ ไม่งอแง ผมหน้าเหมือนแม่เลยไหมครับ อ่า อืม ผมก็คิดว่าแบบนั้นนะ ว่าผมชอบกินนิ้วมากกว่ากินนม นี่คือผมกำลังร้องเพลงครับ อืม เออผมยกขาครับ ผมยกขึ้นมาออกกำลังกายครับ นี่คือคุณแม่ของผม